สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม EUSTIONz นะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำ Oath นะครับผม BLADEHAPPER นั่นเองนะครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับผมอย่างแรกเลยก็คือ 75 medium นะครับหรือว่า stat อาวุธทั้งหมดนะครับรวมนะครับผมเป็น 90 นะครับผมแล้วก็ต้องมี AG 25 หรือว่า Strength 25 แล้วก็อาวุธอะไรก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่หมัดนะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับผมมีทั้งหมดที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะผมให้ทำการไปหารูปปั้นนะครับผม ซึ่งรูปปั้นจุดแรกนะผมจะอยู่ที่ปราสาทลอร์ดลีเจียนนะครับผม โอเคนะครับผมหลังจากที่ทุกคนนะครับมาถึงตรงที่รูปปั้นจุดที่อีทิศจุดแรกแล้วนะครับผมก็ทำการคุยกับเจ้ารูปปั้นนะครับ เสร็จแล้วทุกคนจะถูกวาร์ปไปอีกโลกหนึ่งนะครับและตรงนี้นะผมเราจะต้องทำการไปคุยกับเจ้าดาบตรงกลางครับเพื่อที่จะสู้กับตัวเองนั่นเองนะครับ ก่อนนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมนะผมฆ่าร่างแยกของตัวเองตัวแรกเสร็จแล้วนะครับผมท่านผู้ชมจะได้ Oath มานะครับผมได้ Oath เป็น BLADEHAPPER นั่นเองนะครับก็ talent อะไรพวกนี้ก็ยังไม่มีไม่ครบนะครับผมเราต้องการที่จะไปสู้กับตัวเองอีกประมาณ2จุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่ามีจุดไหนอีกบ้างนะครับ จุดรูปปั้นจุดต่อไปนะครับผมท่านผู้ชมนะผมมาข้างๆปราสาทลอริเจียนนะผมฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ทำการวาร์ปไปเลยนะครับไปที่ Hive แล้วเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมนะทำการวาร์ปต่อไปนะผมไปที่ Upper Elysian นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมจุดที่เราจะไปก็คือก้อนหินตรงนั้นเองนะครับซึ่งนะผมตรงนี้ผมจะหาทางขึ้นไปข้างบนนะครับผมสูงสุดจากจุดตรงนี้นะครับเพื่อที่จะล่อน glider ไปตรงก้อนหินก้อนนั้นนั่นเองนะครับ ก็นะครับผมตอนนี้มาถึงที่รูปปั้นจุดที่2กันแล้วนะครับก็ทำการคุยได้เหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็ทำการไปสู้ตัวเองนะครับเพื่ออัพเลเวลโกดนั่นเองนะครับจุดต่อไปนะครับผมจุดที่3นะผมจะเริ่มจากมิไทซ่านะผมแล้วก็ไปประตูนะครับผมที่เชื่อมกับ2 Seeker ด้านหลังนั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนนะผมมาถึงที่ประตูนะผมหลังมิไทซ่าเสร็จแล้วนะครับเราจะทำการว้าไปที่ Song Seeker ด้านหลังเลยนะครับ ตรงนี้นะผมท่านผู้ชมสังเกตเห็นด้านบนนะผมเป็นหินที่สูงที่สุดนะผมในหลัง Void Zone Song Seeker นะครับก็ทำการขึ้นไปบนนั้นนั่นเองนะครับซึ่งนะผมมีวิธีการขึ้นไปข้างบนสุดอยู่นะครับผมบางคนนะอาจจะโซโล่นะก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้แต่ผมมีวิธีหนึ่งนะผมที่สามารถขึ้นไปได้โดยที่ไม่ต้องมีการคนมา boost อะไรพวกนี้นะครับแต่ผมจะโชว์ให้ดูนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะผมเมื่อท่านผู้ชมนะผมมาถึงจุดตรงที่สูงสุดๆนะครับผมที่เราไม่สามารถที่จะปีนขึ้นไปคนเดียวได้นะผมให้ท่านผู้ชมนะทำการวางบ้านกิวนะครับผมแล้วก็ทำการไปยืนบนป้ายบ้านกิวแล้วก็วางแคมป์ไฟต่ออีกต่อหนึ่งนะครับเพื่อทำการสร้างจุดยืนนั่นเองนะครับแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะขึ้นสูงสุดนะผม โอเค ตอนนี้ก็มาถึงยอดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ท่านผู้ชมนะทำการคุยกับเจ้ารูปปั้นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวสุดท้ายนั่นเองนะครับเพื่อทำการอัปเกรด Oath เป็นขั้นสุดท้ายนะครับทีนี้ก็จะครบ talent อะไรพวกนี้แล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับการทำ Oath แล้วก็การอัปเกรด Oath ทั้งหมดนะครับทุกเลเวลนะครับผมก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผม